อย่าลดทอนคุณค่าของมนุษย์ ทุกคนมีคุณค่าเพียงเพราะเขาเป็นมนุษย์
ช่วยซื้อหน่อยนะครับ น้ำท่วมหมดเลย
ไม่เป็นไรนะ เราช่วยๆกัน อันนี้เท่าไหร่
สู้ๆนะจ๊ะ เร็วเข้า
เก่งมากเลย เห็นไหม กินเยอะๆ
ทหารผีจากชายแดนมาแล้ว ไปรายงานที่ค่ายทหารเร็วเข้า
อะไรเอ่ย
รักตอนร้อน สติของฉันตอนง่วงนอน
คูปองส่วนลดหมดอายุ แชทที่อ่านแต่ไม่ตอบ
French fries
อยากได้แบบสุกแบบเปรี้ยวหรือแบบปาใส่หน้าให้บ้านช่องพังไปเลยล่ะ ก็พวกชาวบ้านบอกว่าอยากกินมะม่วงเปรี้ยวไม่ใช่เหรอไอ้บ้า
กรุณาปิดเครื่องปรับอากาศธรรมชาติด้วย ไอ้บ้านั่นก่อเรื่องให้คนอื่นอีกแล้ว ร้อนโว้ย กลับเข้าไปไม่ได้แล้วแกเตะออกมา
ไอ้บ้านั่นต้องปลูกต้นงิ้วแน่ๆ
เตะทำไมไอ้ลูกชาย เดี๋ยวต้นยูคาลิปตัสมันก็โกรธแล้วก็ล้มทับบ้านกับรถหรอก พวกชาวบ้านเขาบอกว่าแกคิดอยากได้ถ้วยพระราชทานเหรอไอ้บ้า